อาหารหมามายังวะเนี่ย
ไอ้เอายกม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 า
อาหารหมา อาหารหมามายังวะ
พี่เชื่อผม
ยกมายกมายกมา
ผมว่างานนี้พี่มาคนละช้อน
ครับ
พี่
กูดูทรงแล้ว
ก้าวดูทรงแล้วพี่
ไอ้
โธ่
แล้วกินฟุ้งเลย เอาการ
เอา
การเป็นคนเปิดเรื่องนี้กันก็ เอาไว้ก่อน
การก่อนเลยการ
กัน กันไว้ก่อน
แล้วเสิร์ฟให้ผมก่อนเลยนะ
เดี๋ยว
ฮะ ผม ผมนะเดี๋ยวเอางี้มันมีสามสีเดี๋ยวสีแดงผมกินเดี๋ยวสีเขียวให้พี่หนุ่มสีน้ำตาลให้พี่แก้ว กินกันคนละเม็ดสองเม็ด นี่มัน
โอ้
สูตรสำหรับอะไรเนี่ย หมาพันธุ์อะไรเนี่ย
บำรุงขน กูเลิกใช้ไลโอแล้ว กูกินเนี่ยแหละบำรุงผมเนี่ยแหละ
ไม่ได้เอาหนูก็สาบานว่าหนูไม่ได้เอา
เออ
ยังไม่เคยมีอะไรกันเขากลับไปบ้านเขาก็เช็คของหนูอะแต่เขาบอกเขาไม่เคยมีอะไรกับหนูเลย
เช็คของเลย
ใช่ค่ะ
อืม
ถามเขาสิวันนั้นเขาเอาหนูกี่รอบ
โอ้มัน
อุ้ยอุ้ยโอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนน้องใจเย็น น้องเอ้ยใจเย็นนี่น้องโอ้ยน้องใจน้องมันได้จริงๆ
ใช่อะ
โอ้โห
เดี๋ยวน้องใจเย็นนะ
เพราะเขาบอกโกหกกับทุกคนว่า
น้องนี่พี่ยังไม่กล้า
เรื่องจริงเป็นเสียงไม่ตาย
เขาเขาไม่ได้มีอะไรกับหนู
น้องเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวน้องแป๊บนึง
เดี๋ยว
หัวใจพี่มันเต้นตุ๊กตุ๊กตุ๊กหัวใจพี่มันหัวใจพี่มันจะหลุดออกมาแล้วเดี๋ยวก่อนใจเย็นน้อง โอ้ตายแล้ว
โอ้
แก้วกันถ้าเกิดพี่ฟุบไปตรงนี้แก้วต้องเรียก ก่อนเรียกโรงพยาบาลปั๊มหัวใจพี่ก่อนนะทำ ซี พี อาร์ พี่ก่อนนะกัน
ครับ
โอ้ตายแล้วน้อง
อ๋อหมายถึงว่าพอแยกพอเขาตบหนูตบตีทำร้ายผู้ชายแล้วเขาก็กลับไปเช็คของหนูที่บ้าน
ค่ะพอเขากลับมาจากแจ้งความแล้วอะไรเสร็จแล้วเขาเมาเขาได้ที่เขาก็เข้าไปในห้อง
เรียกว่ามีสัมพันธ์ดีกว่าอย่าไปเรียกเช็คของเลยมันดูนั่นไปเออ
เอาพูดตามเขา
อ่า
เอาแล้วเอามีสัมพันธ์ถูกไหมเออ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 ก็คือเรียกส่งกันบ้านอ่ะเอาอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะตั้ง
ถูกไหม
อืม
เที่ยงคืนถึงตีสามก็ชั่วโมงละครั้ง
อู้ เดี๋ยว
เที่ยงคืน
เชิญเชิญพี่ดีกว่าเรื่องนี้ผม
ทุกคนทุกคนสตันหมดเอาโอเคเราเข้าใจ
ผม
ไอเนี่ยเขาเล่าให้คุณฟังไหมเนี่ย
กันชั่วโมงละครั้ง อะไรนะ
ไอเรื่องเนี้ยเขาเล่าให้คุณฟังไหม
ไม่ได้เล่ามึง
ผมไม่ได้ ไม่ได้ช่วยเล่า
คุณยอมรับไหมเนี่ยเขาพูดมาอย่างเงี้ยเขาพูดอย่างเงี้ย
ยอมรับยอมรับ
ยอมรับใช่ไหม
ยอมรับครับ
ผมต้องรู้ขนาดนี้เลยเหรอว่า
แต่แต่แต่ผมไม่ได้เล่าครับ
เช็คของยังไงเนี่ย
เพราะว่ามันมันไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ครับ
แต่เขาบอกว่าเขาไม่มีอะไรกับหนูเลย
มันเป็นความรักแบบแปลกๆอ่ะ เออมันเป็นความรักแบบแปลกๆคือพี่ไม่รู้ว่ารักกันหรือเปล่าเดี๋ยวพี่จะต้องถามมันนี้ด้วยนะเดี๋ยวเตรียมคำตอบไปเลยนะแต่ว่าที่มันมัน
อืม
มันเป็นเรื่องของคู่ผัวตัวเมียที่มันอยู่ด้วยกันแบบแปลกๆถามว่าเพราะอะไรนะ ทางเนี้ยอึดอัดทนไม่ไหวกูรู้สึกแย่แต่ไม่เคยบอกเลิกแต่เลือกวิธีการไปมีกับผู้หญิงผู้ชายคนอื่น
อืม มีสัมพันธ์คนอื่นแล้วก็กลับมาก็คงคิดว่ามันเป็นเหมือนเดิมครั้งก่อนๆได้
อ่าคือคือมองแบบนี้
เออ
ส่วนฝ่ายชายก็ดูผู้หญิงคนนี้ตามที่พูดนะทำแบบนี้มาหลายครั้งแต่ตัวเองก็ไม่เลิก
เออ
แต่ก็ไม่เลิกแต่ก็ยังเสือกเรื่องที่จะให้โอกาสเขาเรื่อยๆอันนี้พี่พูดตรงๆนะ
เออ
เอ่อถ้าถ้าผมผม
เดี๋ยวนะ
ครับผม
รวมไปถึงเรื่องราวของครั้งล่าสุด ผู้หญิงเขาเองเนี่ย คุณไปเจอเขาอยู่กับผู้ชาย คุณเชื่อว่าเขามีสัมพันธ์กันแต่กลับมาบ้านปุ๊บคุณเช็คกลิ่นเขาเลย
อืม
ถูกไหม
ครับ
มันก็เป็นความรักแบบแปลกๆมันก็อาจจะคุณก็อาจจะมี feel รสนิยมที่แบบกูกูไม่แคร์ผู้ผู้หญิงกูเมียกูไปนอนกับใครก็ได้แต่ว่ากูในมุมกลับมากูก็ กูก็มี feel กูมี feel กูมี feel อะไรอย่างเงี้ยมันมันจะเป็นแบบนั้นป่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
แล้วทำไมถึงไม่เลิกอ่ะ
ก็คืออย่างที่ผมบอกครับคือเขาอะ คือเขาไม่ได้มีอะอะไรที่มั่นคงอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเลิกไปเนี่ย แล้วก็อย่างบุตรบุญธรรมอะ ผมก็กำลังทำเรื่องรับแล้วเขาจะอยู่ที่ไหนแล้วเขาจะทำไงอนาคตเขาจะมีไหมประมาณนี้ครับ
แต่จริงๆบอยก็ต้องดูตัวเราเป็นหลักสิครับเราเอาเพราะว่าจริงๆมันเป็นปัญหาที่ตัวบีก็ต้องไป
คือเราก็เป็นห่วงลูก
ครับ
แก้ปัญหากับลูกของบีเขา
ครับ แต่ผมเป็นคนอย่างนี้ครับเป็นคนที่เห็นใจคนแล้วก็ขี้สงสารด้วยครับ
เพราะว่าวันนั้น
อืม
แต่ถ้ารักใครก็จะรักจริงเลย
ที่คุยจะเลิกแล้วแต่เขาไม่เลิกค่ะ
จะพร้อมดูแลทุกคนแม้กระทั่ง
ค่ะเขาบอกเขายังรักหนู
ทางครอบครัวเขามีปัญหากัน
อืม อ่ะ
แล้วทำไมวันนี้คุณถึงเลิกได้
ทุกคนก็มาอยู่ วันนี้คือมันหนักแล้วครับ
หนูก็
จริงๆผมว่ามันหนักทุกดอก
มันหนักมากแล้ว
หนูก็ไม่ไอ้นี่เลยค่ะ
แต่แต่ครั้งนี้หนักสุดครับ
อืม
ครั้งนี้คือเต็มตา
แต่ตั้งแต่มั่นกันมาหนูไม่เคยทำอะไรผิดใจเขาเลยสักครั้งเดียวที่เขาพูด
หนูก็เลย
ก่อนหน้านี้หนูก็ทนลำบากมาเยอะ
แค่เรื่องนั้นหนูลำบากแค่นั้นหนูเลยนอกใจมีคนอื่นเหรอ
ค่ะพอเจอคนถูกใจคุยดีหน่อยด้วยหนูก็ไป
ยอมรับอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ
หนูไม่กลัวคนด่าหรือลูกเนี่ย
ก็หนูยอมรับอะค่ะว่าหนู
จะด่าก็ด่าอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะคือ
โอ้ตาย
ก็มีคนบอกว่าอุ๊ยรอต่อคิวเลยอยากได้ผัวแบบนี้หาได้ที่ไหนหนูตอนนั้นหนูก็คิดแบบนั้นเหมือนกันค่ะแต่พอ
เอาไปเลยไหม ตอนแรกก็คิดอย่างนี้
มั่นกันแล้วถึงได้รู้ว่าเขามีหนี้ก้อนโตมาก่อนที่จะคบกับหนูอะเป็นแสนแสน
แล้วถ้าเขามีถ้าเรารู้ว่าเขามีหนี้แต่แรกนี่เราจะจดทะเบียนคบกับเขาไหม
ไม่ค่ะ
ไม่
ไม่ค่ะ
ตกลงหนูเดี๋ยวก่อนหนูรักเขาหนูรักหนูรักรักความสบาย
อันนี้พี่ เออหนูรักเขาหรือหนูรักเงินเขาหรือว่ารักไอ้นี่เขาเนี่ยลูก
ค่ะตอนแรกอ่ะที่จดทะเบียนสมรสอ่ะคือเขาจะทำธุรกิจของเขาหนูก็เห็นใจเขาบอกให้เชื่อใจเขาเดี๋ยวมันจะสบายหนูก็เลยไปจดทะเบียนสมรสเพื่อจะมากู้ร่วมกับเขาและก็ไปเปิดทะเบียนพาณิชย์
อืม
อ่าที่เขาคุยแล้วป้าน่ะ บอกว่า อยากให้เลิก ครับ
อืม
นั่นแหละผมเลยโมโหตรงนั้นนะครับ
อืม
คือถ้าเกิดว่าอยากให้เลิกอะทำไมไม่คุยกับผมดีๆ
เองอะ
ใช้วิธีนี้ทำ
เองอะเป็นผู้ชายอยู่ในตำรับของ แค้นมึงเลิกกับกูไม่ได้กูจะตามมึงทุกสิ่งทุกอย่าง
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
คุณเป็นอย่างนั้น
ถูกต้อง
พี่ฟันธง
ผม
ใช่ค่ะ
ผมผมถามงี้ผมอยากให้ตอบพร้อมกันน่ะ
ครับ
ไอ้เรื่องที่พี่หนุ่มอยากจะรู้ว่ารักไม่รักอ่ะยังรักกันอยู่ไหมอ่ะพี่ถามได้ไหมแล้วพี่นับ
อืม ถามเลยอ่ะรับถามพี่ไม่อยากถาม
อ่ะเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวทั้งเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นับนะ
ครับ
หนึ่งสองสามแล้วตอบพร้อมกันนะว่ายังรักกันอยู่หรือเปล่าแต่เอาจากใจจริงๆนะไม่ต้องแบบไอ้นี่นะ
ครับ ครับ
เอออย่าอย่าสตอนะมันมีผลจบแล้วจบเลยนะ
อย่าอย่าแบบสตอนะเอาความจริงวันนี้เราคุยเรื่องจริงนะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวพี่นับแล้วนะ หลังสามก็คือบอกว่ารักไม่รักเลยนะ หนึ่ง สองเดี๋ยวพี่สามแล้วนับบอกเลยนะเอา
เอาไปกูช้อนก่อนเลยดีกว่า
เอาโอเคมามา มามา
ถ้าเกิดมันถ้ามันตอบว่ารัก
ไม่หรอก
รักครับรักค่ะกูซัดปุ๊บ หนึ่งช้อนเลยกูซัดซัดซัดเลย
แต่นี่เอาเอาเอาจากใจจริงเลยนะ
เลิก
คืออันเนี้ยอันเนี้ยพี่ก็ตื่นเต้นไม่ได้เลยหรอกแต่เฮ้ยอันนี้ต่อความจริงนะ
ครับ
ความจริงอะนะ หลังจากนี้คือชีวิตของพวกเราแล้วนะอ้าว หนึ่ง สอง สาม
ไม่รักค่ะ
ไม่รักครับ
อ่า
อ๋อ
โอเค
อ่ะโล่งไป
อ่าอ่าอ่าโอเค
โอเคเออเอากลับไปก่อนนี้กลับไปก่อนกลับไปก่อนเออเออกู